FarmerSpace Podcast เพราะเกษตรกรรมเป็นเรื่องใกล้ตัวทุกคน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพันนา รายการที่จะทำให้คุณผู้ฟังได้สำรวจและทำความรู้จักผลผลิตทางการเกษตรชนิดต่างๆ จากการสัมภาษณ์ผู้ผลิตไทยโดยตรง วันนี้อยู่กับผมณัฐพงศ์ คุณผู้ฟังครับส้มโอเป็นผลไม้ตระกูลส้มที่นิยมรับประทานไม่แพ้ส้มเขียวหวาน
ได้ลองทานกันมาบ้างแล้ว
ด้วยมีรสชาติที่หวาน
แต่มีอีกชนิดหนึ่งครับ
มีผลที่ขนาดใหญ่
สดิ้ง
อีกทั้งยังมีวิตามินซีและแร่ธาตุต่างๆที่จำเป็นต่อร่างกาย
แต่แมง
เป็นผลไม้ที่ส่งออกทำเม็ดเงินไม่น้อยให้กับเกษตรกรชาวสวนเลยทีเดียว
คนอีสาน
จะเรียกว่ารู้หรือไม่ครับว่ากว่าส้มโอจะกลายมาเป็นผลไม้ที่ให้พวกเราได้บริโภคกันนั้นเจ้าส้มโอนี้ต้องมีวิธีการดูแลอย่างไรบ้างเพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ
แล้ว กันเลยนะครับ
มีเทคนิคพิเศษอะไรหรือเปล่า
ครั้งนี้ เราได้รับเกียรติ
สำหรับครั้งนี้ครับ
ร้าน
เราได้รับเกียรติจากประธานวิสาหกิจชุมชนเกษตรกรดาวเรืองจังหวัดสมุทรสงครามขอเสียงปรบมือต้อนรับป้าลินด้วยนะครับ
ครับพี่โก้ครับก่อนอื่นให้พี่โก้แนะนำตัวกับคุณผู้ฟังรู้จักเพิ่มเติมหน่อยครับ
ดิฉันชื่อนางสุรินทร์แก้ว
นนทวัฒน์คำเอี่ยมนะครับ
เป็นเกษตรกรที่ ทำส้มโอของจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
นะครับ แล้วก็เป็นประธาน
ป้าลินครับทำไมป้าลินถึงมาสนใจในการปลูกส้มโอนี้ได้ครับ
อำเภอวัง
เพราะว่า
จังหวัดพิษณุโลกครับผม
พื้นที่ของเรามันมีความพิเศษตรงที่
พี่โก้ครับถึงตัดสินใจมาเลี้ยงแมงสดิ้งได้
มันจะหวานกรอบ
ก่อนหน้านี้นะครับ
หวานอมเปรี้ยวจะอร่อย
ครับ
มีความสนใจอยู่แล้วนะครับ กับการเลี้ยง
แล้วส้มโอจริงๆเขามีกี่สายพันธุ์นะครับป้าลิน
ก็ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้รู้จักว่าแมง
หลายจังหวัดก็จะมีหลายพันธุ์
คืออะไรก็ไม่เคยกินนะครับ
เขาใหญ่
ไปศึกษาเข้าไปลึกๆแล้วเนี่ยเราก็พบว่า
เขาน้ำผึ้ง
มันสามารถเลี้ยงได้แล้วก็มีเลี้ยงได้หลากหลายสายพันธุ์
มีปาก
นะครับ แล้วก็ถ้าไปดูในตัว
แล้วที่สวนของป้าลินนี้ก็ปลูกเฉพาะพันธุ์
ครับเขาจะมีสีที่ค่อนข้างออกเป็น
สายพันธุ์ อ๋อปลูกเฉพาะพันธุ์ขาวใหญ่อย่างเดียวเลย
มันรู้สึกว่าน่ากิน
แล้วมีตอนนี้ครับปลูกพันธุ์ขาวใหญ่ไว้ประมาณกี่ต้นครับผม
ค่อนข้างเยอะ
สำหรับที่สวน
เราก็เลยมาสนใจที่ตัวนี้ก่อนนะครับ เนื่องจากว่าคิดว่าในส่วนของตลาด
และยังมีสวน
ผู้บริโภคที่เขาจะมากินแมลง
แบบเครือข่ายกัน
เขาก็น่าจะกินในกลุ่มของแมลงที่หน้าตาดูน่ารัก
แล้ววิธีการปลูกของ
ตัวไม่ใหญ่
ที่สวนของป้าเองครับเป็นการปลูกแบบ
มีเนื้อ
แบบไหนครับเป็นการปลูกแบบยกร่องและระยะห่างระหว่างต้นระหว่างแถวเท่าไหร่ครับ
เป็นแมลงที่มีปีกค่อนข้างน้อยนะครับ
ของเราจะปลูกแบบยกร่อง
ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องเลี้ยงไอ้ตัวแมงสดิ้งนี่แหละ
กว่า
นะครับแล้วก็พบว่าแมงสดิ้งเนี่ย
แล้วแต่จังหวะ
สิ่งที่ดีกว่า
อ๋อเป็นการปลูกแบบ
ชนิดอื่นๆเลยนะครับ
ยกร่องขนาด2 คูณ 3หรือว่า2 คูณ 4แล้วแต่
แล้วแต่ขนาดใช่
นะครับ
ค่ะ
ไหมครับ
ถ้าเลี้ยงเก่งๆเนี่ย
ค่ะ
อืม
สามารถได้ไปจนถึง 30
ขนาดของร่องค่ะ
ครับผม
กิโลกรัมต่อบ่อเลย
แล้วการให้น้ำให้ปุ๋ยนี้
นะครับ ถ้าสมมติคิดกันง่ายๆขายราคา
ของที่สวนป้าลินนี้ให้ยังไงบ้างครับ
เราจะใช้
กิโลกรัมละ
แบบในมูลสัตว์
150 บาท
แบบ
นะครับ
ครับ
ถ้า 30 กิโลกรัมเนี่ยก็มี
ขนไก่มั่งขี้ไก่มั่ง
ครับ
โอกาสที่จะ
จะไม่ได้เน้นเคมีค่ะ
ได้ ยอดขาย
อืมก็คือเป็น
นะครับ ของกล่องนั้นเนี่ยอยู่ที่ 4,500 บาททีเดียว
ปุ๋ยคอกปุ๋ยมูลสัตว์เสียส่วนใหญ่ที่เอามาใช้เป็น
นะครับซึ่งเลี้ยงครั้งเดียวก็แทบจะคืนทุนเลยนะครับเราก็เลยมาสนใจ
ปุ๋ยเพื่อให้อาหารใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ที่จะเลี้ยงแมงสดิ้งตัวนี้คืรับ
อ ม
ครับผม
แล้วตอนที่ป้าปลูกหรือว่าตอนที่ดูแลอยู่นะครับป้าลินเคยประสบปัญหากับเรื่องโรคหรือว่าแมลงรบกวนของส้มโอ
แล้ว ในตอนเริ่มแรกครับพี่ หาสายพันธุ์มาจากที่ไหนครับสำหรับแมงสดิ้งนี้
ครับก็เราได้
บ้างไหมครับ
มันจะมีพวกเพลี้ยแป้ง
ทำการพัฒนาสายพันธุ์นะครับ
เราใช้ฉีดน้ำกับ
ร่วมกับ กรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ
แบบรดน้ำเยอะๆอ่ะ
จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับซึ่ง
อ๋อ ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นเพลี้ยแป้งที่เข้าทำลายแต่ว่าเราก็อาศัยแบบ
เขาเนี่ยก็ได้มีการไป สืบหาสายพันธุ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ทางภาคเหนือ
ในการฉีดน้ำเพื่อให้แบบเพลี้ยแป้งนั้นหล่นลงมาใช่ไหมครับ
ทางภาคกลางทางภาคอีสานเนี่ยครับแล้วเขา
ใช่ค่ะ
อ
ก็เอามาทืดลองเลี้ยงแล้วก็
ม แล้วเรื่องโรคมีบ้างไหมครับที่ไม่ใช่เพลี้ยแป้งอะครับ
develop ขึ้นเรื่อยๆนะครับเป็นรุ่นเป็นรุ่นเป็นรุ่นนะครับเพราะว่า
มันจะมีโรครากเน่า
โรครากเน่า
อย่าลืมว่ากลุ่มของแมงสดิ้งเนี่ยหรือกลุ่มของจิ้งหรีดเนี่ย
แล้วก็ใบแก้ว
อ๋อแล้วก็ใบแก้วแล้ว
เขาจะกิน
ป้ารินจัดการยังไงครับกับสองโรคนี้
อาหารจากธรรมชาติเป็นหลัก
อ๋อ
นะครับต้องกินใบนั้นใบนู้นใบนี้
โค่นมันทิ้งเลย
โอ้โฮ
ยอดนั้นยอดนู้นยอดนี้ต่างๆ
ใหม่
อืม
แต่สิ่งที่เอามาเปลี่ยนคือเราต้องมาเปลี่ยนให้เขามากินอาหาร
อ๋อก็คือ ใช้วิธีการโดยการแบบโค่นทิ้งเลย
ซึ่งอาหารของเราเนี่ยเป็นเอามา
แต่ก็ปลูกใหม่
อ๋อแล้วก็ปลูกใหม่โอ้โฮป้าไม่เสียดายเหรอครับ
ทำเป็นผงๆให้เขากินนะ น้ำเนี่ยเขาก็ไม่ได้กินน้ำค้างแหละเขาต้องมากินน้ำจากถาด
เอา เราทำได้เองกลัวอะไร
อา
จากถ้วยที่เราใส่ให้เขาไปนะครับดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
ครับผมแล้วขอเท้าความไป
มันก็ต้องเกิดการที่เรียนรู้นะครับ
ตอนแรกครับแล้ว ในการที่ปลูก
แล้วสิ่งที่เขาพัฒนาขึ้นมาได้ก็คือว่าสายพันธุ์พวกนี้นะครับเขาสามารถที่จะปรับรูปแบบพฤติกรรมและเลียน
ส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่นะครับในตอนเริ่มแรกเลยป้ารินไปหา ต้นพันธุ์มาจากที่ไหนครับ
มันจะมีแบบ
แบบตามๆกันได้ซึ่งก็เลยเกิดเป็นรูปแบบการเลี้ยง
ติดพื้นที่ และส่วนมาก
อืม
เป็นแมลงอุตสาหกรรมใน
ค่ะ
ปัจจุบันนะครับซึ่งสายพันธุ์ของเราเนี่ยนะครับก็
ก็คือเป็นพันธุ์ พื้นเมืองพื้นที่อยู่แล้ว
พื้น
ได้
ก็หาได้ง่ายใช่ไหมครับ
ความอนุเคราะห์นะครับมาจากกรมส่งเสริมการเกษตรตรงนี้แล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็มีการเลี้ยงกันมาจนถึงปัจจุบันนะครับก็รวมๆ5 ปีแล้วนะครับก็
แล้วอุณหภูมิที่เหมาะสมในการปลูก ส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่เนี่ยครับควรจะมีอุณหภูมิประมาณเท่าไรครับป้า
ถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่ดีนะครับแล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่แข็งแรงแล้วก็โตไวครับ
โอ้ ตรงอุณหภูมิเนี่ยเรา วัดไม่เป็นเพราะว่า
อืมครับ แล้วเรามีวิธีการดูเพศผู้กับเพศเมียยังไงบ้างครับพี่
พอช่วงหน้าฝนเราก็จะปลูก
อืม
แล้วมีการคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์ยังไงบ้างครับ
คือส่วนใหญ่จะปลูกช่วงหน้าฝนใช่ไหมครับเพื่อ
สำหรับแมงสดิ้ง
ใช่ค่ะ
ครับในส่วนของตัวแมงสดิ้งนะครับเพศผู้เพศเมียเนี่ย
ให้รากเดินก่อนที่จะถึงหน้าแล้ง
อ๋อ
นะครับ
มันจะแข็งแรงโดยอัตโนมัติ
จะดูค่อนข้างชัดเจนนะครับเนื่องจากว่า
ครับ แล้ว เราปลูกไปประมาณกี่ปีถึงเริ่มเก็บผลผลิตได้ครับป้าลิน
เพศเมียของเขาเนี่ย นะครับระยะเวลาที่เราเก็บเขาเนี่ยเขาจะมีไข่
3 ปีครึ่งน่ะ
นะครับท้องเขานะครับ
3 ปีครึ่ง
ด้วยความที่เขาในตัวค่อนข้างที่จะเป็นสีขาวแล้วก็มีลายดำนิดๆเนี่ยนะครับ
จะได้ เริ่ม ได้ผลผลิต
ครับ
มันจะสังเกตเห็นว่ามันมีไข่อยู่ในท้องเขาเลยแล้วมันจะพองออกมาด้านข้างเลย
อืม แล้วในช่วงที่แบบรอผลผลิตเนี่ยครับเรามีการบำรุงอะไรบ้างไหมครับนอกจากจะให้ปุ๋ยที่เป็นป๋ยขี้ไก่
นะครับ ปีกเขาเนี่ยค่อนข้างจะสมบูรณ์นะคุรับแล้วก็ ท้องของเขา
เรามีให้ปุ๋ยเคมีบ้างไหมครับ
บริเวณท้ายของเขาเนี่ยจะมีท่อนำไข่
เราไม่ใช้ปุ๋ยเคมีนะเราจะสาด
ยื่นออกมานอกเหนือจากขนของปีกนะครับ
ดินขึ้น
ครับ
ยื่นออกมานะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นท่อที่เขาใช้ในการวางไข่
แบบมันเป็นหนังร่องพอสาดดินกับ โรยตัวนั้นดินก็ร่วนซุยแล้ว
นะครับ ส่วนตัวผู้เนี่ยค่อนข้างจะตัวเล็กกว่านะค็รับแล้วก็จะเรียวยาวกว่า
อ๋อก คือ เอาดินในท้องร่องนั่นแหละเป็นปุ๋ยหมักอย่างดีใช่ไหมครับ
นะครับ ปีกของตัวผู้นะครับถ้าช่วงที่
ใช่ค่ะ
อ๋อก็จะมีพวก
เขาเริ่มผสมพันธุ์กันแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะมีการเอาปีกเนี่ยมาสีมาถูกันให้มันเกิดเสียง
เศษใบไม้ทับถมที่ตกตะกอนลงไปข้างล่างก็เอาดินเขาเรียกว่า เป็นดินโปะ
นะครับไอ้ตัวแมงสดิ้งเนี่ยมันไม่สามารถที่จะมีปากมีเสียงที่จะร้องได้นะ
เป็นบน รอบๆโคนต้นของต้นส้มโอใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ เขาเอาปีกเนี่ยมาถูกๆกันจนเกิดเสียงแล้วก็
อืม แล้วส่วนใหญ่ส้มโอของสวนป้าลินนะครับออกในช่วงเดือนไหนครับผม
ปีกของตัวผู้เนี่ยก็จะค่อนข้างยุ่งนะครับตรงนี้เราสามารถจะสังเกตได้ชัดเจนครับว่าตัวไหนเป็นเพศผู้แล้ว
มันจะมากในช่วงเดือน เมษากับสิงหา
เมษากับสิงหา
ก็เพศเมีย นะครับคราวนี้ในเรื่องของตัวสายพันธุ์
ช่วงนั้นส้มจะอร่อย
นะครับว่า
อ๋อ ช่วงนั้นส
เรามีวิธีการรัก้ษาแล้วก็พัฒนาสายพันธุ์กันยังไงนะครับ
มอร่อยกับส้มไม่อร่อยนี้มีความแตกต่างกันยังไงครับป้า
ก็คือว่า
พอ
เวลาเลี้ยงนะครับ
ช่วง เดือนเมษานะส้มจะหวาน
ธุรกิจการเลี้ยงแมงสดิ้งเนี่ยก็คือว่าเราเลี้ยงจากนอกจากไข่เนาะเราซื้อเขามานะ
มากกว่าเปรี้ยว ถ้าสิงหา
อ๋อ
ครับ
ก็จะ
เลี้ยงเป็นตัวอ่อนเลี้ยงเป็นตัวเต็มวัยแล้วก็เป็นพ่อแม่พันธุ์
เปรี้ยวอมหวานช่วงเมษาจะหวานอมเปรี้ยว
อื
แล้วเขาก็จะไข่
ม ครับ
นะครับแต่สิ่งที่เราขายไปคือพ่อแม่พันธุ์นะครับไข่เนี่ยเราเก็บมา
ความแตกต่างระหว่าง ส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่ของ
เลี้ยงต่อก็คือเป็นธุรกิจที่เลี้ยงแบบไข่ต่อไข่
ที่สวนป้าลีนะครับกับ ส้มโอพันธุ์อื่นๆเนี่ยครับ
นะครับ
ของสวนป้าลินนี้มีลักษณะพิเศษแล้วว่ามีความแตกต่างยังไงบ้างครับ
เราจึงต้องมีการ เข้ามาคัดแยกนะครับ
ของเราจะหวาน
ตัวที่มี
อมเปรี้ยวแล้วกรอบ
คุณลักษณะไม่ดีเช่นแกนอ่อนแอตัวเล็กนะครับ
ไม่แฉะ
อืม
ไม่สมบูรณ์เนี่ยอ
ไม่ใช่นี่หมายถึง
อกไปก่อนที่เขาจะไข่
เนื้อสัมผัสใช่ไหมครับเนื้อ
แบบ
นะครับเพื่อให้ตัวที่เขา
กุ้งของเขาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มีความแข็งแรงนะครับ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
มีการเจริญเติบโตที่ดีเนี่ยนะครับสามารถที่จะ
ก็คือความพิเศษของส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่ของป้าลินก็ มีความ
วางไข่แล้วก็พัฒนาให้เป็น
กรอบ เนื้อไม่แฉะ
รุ่น
หวานอม
เหมือน
ต่อไป
เปรี้ยว
หวานอมเปรี้ยว
ได้ นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ
อืมครับ แล้ว ต้นหนึ่งเนี่ยครับ เก็บได้ประมาณกี่ลูกครับ
เก็บได้ประมาณกี่ลูกเราไม่ได้ทำข้อมูลไว้ด้วยแหละ
พัฒนารูปแบบสายพันธุ์ ของจิ้งหรีดเนี่ย ของแมงสดิ้งเนี่ยนะครับให้มีความ
อืม เอาเป็นแบบ เฉลี่ยเป็นเดือนก็ได้ครับเดือนหนึ่งนี้เรามีผลผลิตออกมาให้
คงทนแล้วก็อยู่ได้ในระยะยาวแล้วก็ไม่เกิดการเลือดชิดกัน
ผู้บริโภค
ครับผม
ได้ชิมนี้ประมาณกี่ลูกครับ
อืม ครับ แล้วในตอนที่เริ่มแรกที่จะเลี้ยงเขาเนี่ยครับพี่
ได้ น่าจะ 2,000 ลูกอยู่นะ
เราต้องมีการสืร้างโรงเรือนแบบไหนมีการสร้างรังหรือว่าทำกระบะเลี้ยงเขาเป็นลักษณะแบบไหนบ้างครับ
อ ม ตกเดือนละ 1,000 ถึง 2,000 ลูก ครับ แล้ว ต้น ของส้มโอเนี่ยครับปรินเขามีอายุได้นานไหมครับ
รูปแบบการเลี้ยงในปัจจุบันนะครับก็จะมี
30ปีถ้าดูแล
อุปกรณ์หรือเล้านะครับเราเรียกเป็นเล้าแล้วกันที่ใช้เลี้ยงเขาเนี่ยนะครับ
ดีๆ 30 ปีก็ยังให้ผลผลิตแต่ลูกเล็กลงเท่านั้นเอง
อยู่ 3รูปแบบนะครับหนึ่งก็คือเลี้ยงใน
อ๋อแสดงว่าขึ้นอยู่กับ วิธีการดูแลของเราเลย
บ่อปูนซีเมนต์นะครับซึ่งอันนี้จะค่อนข้างมีขนาดแตกต่างกัน
ว่าเราจะดูแลดีขนาดไหน แล้วมีการแบ่งเกรดของ
มากมายนะครับและบริเวณด้านขอบของบ่อปูนเนี่ยนะครับเขาก็อาจจะมี
ลูกส้มโอยังไงครับเวลาเราเอามาขายให้ผู้บริโภคมีเกรด
เอาพวก เทปกาวเทปอลูมิเนียมหรือว่า
แบ่งเกรดยังไงครับ
ก็คือตามขนาด
เป็น ในส่วนของ
ลูกอยู่แล้ว
พื้นกระเบื้องนะครับที่ทำเป็นแผ่นยาวๆเนี่ยไปปิดเพื่อไม่ให้เขา
ไซส์ลูกต้นเดียวกันจะไซส์ไม่เท่ากัน
อ๋อ
ปีกออก นะครับรูปแบบแรกเนี่ยนะครับจะเลี้ยงได้ปริมาณที่
ไซส์ไม่เท่ากัน
ค่ะ
ค่อนข้างเยอะแต่ยังไม่มีขนาดมาตรฐานนะครับ
แล้วส่วนใหญ่เกรดที่แบบเกรดพรีเมียมที่ส่งให้กับลูกค้านี้
รูปแบบที่2คือเลี้ยง
ที่สวนของป้าลินนี้จะมีประมาณถ้าตีเป็น
ในกล่องสมาร์ทบอร์ด ขนาด 1.2 คูณ 2.4 เมตรนะครับซึ่งตัวกล่องสมาร์ทบอร์ดนี้นะครับ
100% นี้จะได้กี่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับถ้าเป็นเกรดพรีเมียมเลย ลูกไซส์ใหญ่เลย
สามารถที่จะเลี้ยงได้ปริมาณที่คงที่มีการจัดการที่
จะได้ประมาณ 60%
อ๋อ 60%เป็นเกรดพรีเมียมเลย
ง่ายแล้วก็มีน้ำหนักที่เบา นะครับสามารถที่จะ
น้ำหนักลูกประมาณกี่กิโลกรัมครับ
ถ่ายเทหรือยกไปไปมาได้นะครับและแบบที่3ก็คือการเลี้ยงในกล่องหรือในภาชนะที่เป็นพลาสติก
ส่วนมากที่เราจะ เน้นขายพรีเมียมก็คือโลครึ่ง
อ๋อ
ถึง2 โล
นะครับซึ่งตรงนี้จะด้วยน้ำหนักของเขาที่ค่อนข้างเบา
ครับ
คุณผู้ฟังครับเรามาพักฟังสิ่งที่น่าสนใจกันก่อน
นะครับ ก็สามารถที่จะ ทำให้เลี้ยงเป็น
แล้วมาพูดคุยกันต่อในช่วงต่อไป
ชั้นๆนะครับทำเป็นชั้นวางเลี้ยงขึ้นไปในแนวตั้งได้ก็จะสามารถ
กับ Farmer Space Podcast เพราะเกษตรกรรมเป็นเรื่องใกล้ตัวทุกคน
เพิ่ม ประสิทธิภาพของการเลี้ยงเนี่ยนะครับในพื้นที่ได้ ดีมากยิ่งขึ้น
มันหมดยุคแล้วที่ต้องเดินทางไปเช็คผลผลิตกับ
ครับผม
อืม
เกษตรกร
ครับแล้วอาหารที่ใช้เลี้ยงเขาเนี่ยครับพี่
มันหมดยุคแล้วที่ต้องคอยปวดหัวกับการวางแผนการจัดซื้อ
เราต้องให้อาหารเป็นลักษณะไหนแล้วก็
มันหมดยุคแล้วที่ต้องยุ่งยากกับการสำรวจราคาสินค้าเกษตร
ให้เวลากี่เวลาต่อหนึ่งวันมีการให้น้ำอย่างไรบ้าง
ถึงเวลาแล้วที่คุณจะบอกลาวิธีเดิมๆเราขอเสนอ Cropper ตัวช่วยจัดหาผลผลิตทางการเกษตรสำหรับภาคธุรกิจเราจะช่วยวางแผนและยังช่วยสำรวจราคาผลผลิตจากฟาร์มเกษตรกรทั่วประเทศได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว
ครับในส่วนของตัวอาหารนะครับก็ ปัจจุบันนะครับทางฟาร์มนะครับก็ ให้ สองส่วนนะครับหนึ่งคือให้หัวอาหารสำหรับจิ้งหรีดนะครับ สองก็คือการให้ฟักทองล้างท้องในช่วงสุดท้ายก่อน
เดี๋ยวเรามาฟังเสียงจากผู้ใช้งานจริงกันครับหลังจากที่ได้ลองใช้บริการแล้วเป็นยังไงบ้างครับคุณซาร่า
เก็บเกี่ยวผลผลิตหรือจับเขาไปแปรสภาพนะครับ สำหรับในตัวของอาหารเนี่ยนะครับก็มีหลากหลายบริษัทในประเทศที่ผลิตอาหารสัตว์นะครับเขาได้
มันสุดยอดมากเลยค่ะจอร์จ ตั้งแต่บริษัทเราใช้ Cropper แล้วก็ไม่ต้องจ้างพนักงานเพิ่มแถมฝ่ายจัดซื้อยังรองรับออเดอร์ลูกค้าได้มากขึ้น
ผลิตอาหารออกมานะครับ แต่ว่า
และไม่น่าเชื่อเลยว่ามันทำให้ลูกค้าประทับใจเรามากจริงๆเลยค่ะจอร์จ
ในวิธีการเลือกนะครับอย่างแรกเนี่ยนะครับ เราก็จะต้องดูในส่วนของเปอร์เซ็นต์โปรตีนนะครับให้เหมาะสม
หากสนใจที่จะใช้บริการในการจัดหาผลผลิตทางการเกษตรสนใจติดต่อได้ที่
นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาก็มีขายกันอยู่ที่ 21% โปรตีนนะครับ ให้ใช้กับจิ้งหรีดช่วงอายุเล็กๆ
093-317-1414 ย้ำ
ประมาณ 1 สัปดาห์นะครับ แต่พอเขาโตมาปุ๊บเนี่ยนะครับเขากินเยอะขึ้นนะครับคำที่เขากินเยอะขึ้นเนี่ย
093-317-1414 เรื่องจัดหาผลผลิตไว้ใจครอปเปอร์
เราก็อาจจะลดโปรตีนลงมาเหลือ 15% โปรตีนก็ได้
ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ Farmer Space Podcast ในช่วงครึ่งหลังนี้นะครับ
นะครับหรือบางที่นะครับ ต้องการที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับก็อาจจะใช้
แล้วราคาขายนี้ ขายยังไงครับป้าลิน
21% โปรตีนเนี่ยแหละ
ก็จะ
แล้วก็ให้ในส่วนของผัก
ตาม ไซส์ กิโล
นะครับ ที่อยู่บริเวณบ้านนะครับ
แล้วก็ตาม
ยกเว้นผักที่มีน้ำเยอะนะครับ
ช่วง ออก
อันนี้นี่คือไม่สมควรนะครับ
มากออกน้อยด้วย
แต่ในตระกูลอย่าง
อืม
จะอยู่ที่ลูกละ 125 150 ก็จะติดตามแต่ไซส์
เช่นใบหม่อนหรืออะไรต่างๆ เหล่านี้เราสามารถที่จะเอาเข้ามาให้ร่วมในช่วงนี้เพื่อเจือจางในส่วนของโปรืตีนลงไปได้นะครับ
อ ม อันนี้ตะ คือต่อลูกใช่ไหมครับ 100ถึง
แต่ที่สำคัญ ก่อนที่จะจับ
ใช่
150ต่อลูก
เขานะครับ
ค่ะ
จะต้องทำการล้างท้องนะครับซึ่งผมก็แนะนำให้ทำการล้างระบบทางเดินอาหารเขาเนี่ย
อ๋อ แล้วส่วนใหญ่นี้ลูกค้าจะเป็นลูกค้าที่มาซื้อที่ สวนหน้าสวนเราสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
โดยการใช้ฟักทองดิบ นะครับเนื่องจากว่าจะทำให้สีในทางเดินอาหาร
50% แล้วก็
อืม
ของเขาเนี่ยนะครับ
จะเป็นลูกค้าที่เราออกไปขาย
เป็นสีเหลืองสวย นะครับ แล้วก็ไม่มีกลิ่นของ
ขายสด
อ๋อแล้วก็อีก50% เป็นลูกค้าที่เวลาออกตามบูธตามงานอย่างงี้เหรอครับ
อาหาร นะครับตกค้างอยู่ นะครับซึ่งรูปแบบการให้อาหารในปัจจุบันของฟาร์มเรานะครับ
ค่ะ
ก็จะให้ช่วงเช้า
อืมแล้วป้าเคยมีขายออนไลน์บ้างไหมครับ
1 ครั้งนะครับช่วงเย็น1 ครั้ง
มีแต่น้อยนะเพราะว่า
นะครับ ในส่วนของการให้น้ำนะครับ
ไม่เก่งทางออนไลน์ไง
เราก็
อ๋อมีแต่น้อย
จะมีการ
สำหรับป้าลินนะครับป้าลินคิดว่าอนาคตของตลาดส้มโอ
ทำการให้น้ำ ช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายเหมือนกันนะครับซึ่งเราจะดูในส่วนของ
ขาวใหญ่เนี่ยครับจะเป็นอย่างไรบ้างครับ
ในอนาคตก็จะดีขึ้นนะเพราะว่า
ภาชนะนะครับถ้า เราใช้ภาชนะแบบนี้นะครับถ้าช่วงเล็กเนี่ย
ด้วยรสชาติมันแตกต่างจาก
นะครับ เราจะมีการให้น้ำผ่านในส่วนของตัวกาบกล้วย
จังหวัดอื่น ไม่เหมือนนะคะ
ก็คือเอากืล้วยเนี่ยครับมา
อ ม ด้วยความเป็น
ฝานนะครับเป็นชี่บางๆนะครับ
เอกลักษณ์ของพื้นถิ่นเองของส้มโอขาวใหญ่ที่มี
แล้วก็ไปจุ่มน้ำนะครับซึ่งเป็นน้ำกรองนะครับ แล้วก็เอามาให้เขากิน
ที่จังหวัดสมุทรสงคราม
นะครับเพราะว่าเราจะต้องป้องกันการจมน้ำตายนะครับถ้าเราให้ในถาดเลยเนี่ยเขาอาจจะจมน้ำตายได้นะครับแต่พอเขาโตมาปุ๊บเนี่ยเราเปลี่ยนภาชนะเป็นถาด
ก็น่าจะเป็น สินค้าที่อนาคตน่าจะให้การตอบรับอย่างดี ครับแล้วถ้ามีคุณผู้ฟังที่สนใจครับป้าลินอยากจะลองปลูกส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่ดูบ้างเนี่ยครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า
สำหรับตัวป้าลินเองครับจะมีคำแนะนำอย่างไรสำหรับพวกเขาบ้างครับ
เราก็จะต้องมี
เราก็อยากให้ปลูกกันเยอะๆน่าจะสร้างผลผลิต
ส่วนของภาชนะ ดูดซับน้ำนะครับเพื่อไม่ให้เขาจมน้ำ
สร้างอาชีพให้
ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของบางที่อาจจะใช้
อย่างดีเลย
อา
ฟองน้ำบางที่อาจจะใช้หินกรวดนะครับ
แล้วการปลูกนี้
บางที่ก็อาจจะใช้
ปลูกยากไหมครับป้าลิน
ในส่วนของกากมะพร้าวที่ทำการฆ่าเชื้อแล้วนะครับ
ปลูกไม่ยากค่ะ แค่ขุด
ตรงนี้ก็ต้องมีการ
หลุม
หมั่นสังเกตแล้วก็เปลี่ยนถ่ายบ่อยๆ
แล้วก็กิ่งชำ
เนื่องจากว่าบางทีเนี่ย
เราโรยด้วย มูลผักนิดนึงแล้วก็กบ
แมลงเนี่ยเขาไม่รู้นะครับ เขาก็อาจจะเอา
ครับผม ถ้ามีคุณผู้ฟังสนใจอยากที่จะลองปลูกเนี่ยครับเขา
ตัวของอาหารเนี่ยติดไปกับขา เขาปีกเขาอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไปจุ่มลงในน้ำน้ำก็เสียง่าย
จะไปหาซื้อต้นพันธุ์ที่ไหนดีครับที่สวนของป้าลินเองนี้
นะครับ
ขายต้นพันธุ์ด้วยหรือเปล่าครับ
และดีไม่ดีเนี่ยนะครับถ้าเลี้ยงหนาแน่นจนเกินไปเขาไม่รู้ว่า
ขายค่ะ
อ๋อ
ตรงนี้เป็นที่กินน้ำเนี่ย
ขายต้นละเท่าไหร่ครับผม
แมลงบางตัวก็อาจจะไปถ่าย
ต้นละ 100 ค่ะ
นะครับหรือไปอุจจาระไว้หรือไปขี้ไว้ในถังน้ำนั้นก็ได้นะครับก็เสี่ยง
อ๋อเป็นต้นละ 100 บาทเป็น กิ่งตอนหรือว่ากิ่งปักชำครับ
นะครับต่อการที่จะทำให้เกิดโรคติดต่อนะครับ
กิ่งปักชำค่ะ
อ๋อเป็นกิ่งปักชำ
จึงสมควรนะครับที่จะมีการ
ครับ อยากให้ป้าลินนะครับ
หมั่นตรวจสอบแล้วก็ทำการถ่ายเปลือกนะครับแล้ว
ช่วยฝากช่องทางการติดต่อของสวนป้าลินนะครับเผื่อมีคุณผู้ฟังท่านใดครับสนใจอยาก
อยู่เป็นประจำนะครับ
อืม
จะลองไป
แล้วในการ
เยี่ยมชมที่สวน
จัดการในการเลี้ยง
หรือว่าอยากจะติดต่อโทรสอบถามเพื่อจอง
สดิ้งเนี่ยครับเคยประสบปัญหาเรื่องอะไรบ้างครับเช่นโรคีหรือว่ามี
สินค้ากับส้มโอขาวใหญ่ท่สวนของป้าลินเองเนี่ยครับ
โทรได้เบอร์ 0867949798
แมลงชนิดอื่นมากัดกินเขาบ้างไหมครับ
ในส่วนของ
เลยค่ะ
ครับคุณผู้ฟังวันนี้นะครับพวกเราก็ได้รับสาระความรู้และเทคนิคต่างๆนะครับเกี่ยวกับการเพาะปลูกส้มโอขาวใหญ่
ปัญหาที่เจอนะครับ ปัญหาหลักๆเลยนะครับถ้าเราเริ่มเลี้ยงจากระบบที่ไม่มีฟาร์ม นะครับก็คือเลี้ยงตาม
การดูแลระหว่างปลูกจนกระทั่งเก็บเกี่ยว
โรงจอดรถตามชายคาบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
และขายให้กับผู้บริโภคอย่างพวกเรานะครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือสัตว์พาหะ
หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกมดนะครับจิ้งจก
สำหรับครั้งนี้ครับขอขอบคุณป้าลิน จากวิสาหกิจชุมชนเกษตรกรดาวเรือง
นก นะครับอะไรต่างๆเหล่านี้ครับที่เขาจะขึ้นมากินแมลงเรา
จังหวัดสมุทรสงครามมากนะครับขอบคุณครับ
นะครับเพราะว่าเขาอาจจะ
สวัสดีค่ะ
เป็นมองเห็นว่ามันเป็นแหล่งอาหารอันโอชาของเขาเลยนะครับอันนี้เราต้องมีการป้องกันให้ดีๆ
คุณผู้ฟังคนไหนสนใจหรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม
นะครับ แล้วก็อีกกลุ่มนึงนะครับก็คือในเรื่องของกลุ่ม
สามารถแสดงความคิดเห็นผ่านช่องทางที่คุณผู้ฟังกำลังรับชมอยู่ได้เลยนะครับ
ไร นะครับที่อยู่ตามอาหารหรืออยู่ในภาชนะวัสดุหลบซ่อนที่มัน
หรือหากใครสนใจหาซื้อผลผลิตทางการเกษตร
ตก
จากฟาร์มเกษตรกร
หรือมีการใช้งานผ่านกันมาเป็นทอดๆแล้วไม่ได้มีการฆ่าเชื้อนะครับก็จะทำให้มีไรเนี่ยสะสม
ก็สามารถติดต่อเราได้ที่เบอร์ 093-317-1414 แล้วพบกันใหม่กับ FarmerSpace Podcast
นะครับพอไข่ไรเขาเนี่ยเกิดการฟักตัวออกมา
ใน EP ถัดไปเร็วๆนี้
นะครับเขาก็
เพราะเกษตรกรรมเป็นเรื่องใกล้ตัวทุกคน
จะมากัดกินหรือมารุมล้อมที่ตัวแมลงนะครับซึ่งจะทำให้เกิดการสูญเสียได้นะครับซึ่งทางเรานะครับก็เคยเจอปัญหานี้นะครับเมื่อประมาณสัก5
สวัสดีครับ
ปีก่อนตอนที่เราเริ่มเลี้ยงใหม่ๆนะครั